สวัสดีค่ะริต้าพาเพลินมาแล้วค่ะ วันนี้ริต้าจะพาไปกินข้าวที่บ้านสวนนะคะ ตามริต้ามาเลยค่ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ริต้าก่อนเลยนะคะ
ต้า
ถึงแล้วค่ะบ้านสวนริต้า ปูเสื่อเตียงกินข้าวก่อนเลยค่ะ
เออ อย่างนั้นแหละ เก่งมาก อ่ะ เอาลง จัดจานลงให้แม่หน่อยค่ะ มีอะไรบ้างเรียงเลยนะ เอาลงเบาๆแม่ลงให้ เอาอุ้มเอาขายกขึ้น เอาขายกขึ้น ขายกขึ้นเฮ้ยขาติด ขาติด
ฝนตกหญ้ารกมากเลยค่ะ พ่อกำลังตัดหญ้าอยู่ค่ะ ต้นไม้ของคุณพ่อน่ะสวยไหมคะ
ไปใส่น้ำเดี๋ยวนี้
ขอน้ำหน่อย ขอน้ำหน่อยครับ พูดดีๆ ขอน้ำครับตามา เอาเจ้า
หิวแล้วค่ะ ตอนนี้กินข้าวอยู่นะคะ
คำเล็กอะไรจะติดคอ ห้ามให้กู ใหญ่อะ โอ้ยกีตาร์เอาน้ำเต็มเกินไป
อ๋อเอาน้ำเต็มเกินไปมันจะทำยังไงอ่ะ มันจะเป็นอะไรอ่ะ มันจะล้นเหรอโอ้แค่น้ำเปล่าก็อร่อยใช่ไหม โอ้ อิ่มหรือยังครับอิ่มแล้วจะเก็บแล้วครับ
งั้นเอาออกยืนได้อ่ะ
ก็มันแบบว่า หยิบให้ตั้นหน่อย
เดี๋ยวด้านหน่อย
ครับให้ตั้นหน่อยครับ แม่หยิบให้มา อันนี้ก็ได้อยู่
ไม่ได้
ไม่ได้เหรออ๋อตั้นจะหยิบเอง
เหมือนที่ไปเดย์เราเลย
ที่ไปไดโนเสาร์มันเป็นอะไรลูก มันมีอะไร
มี ไดโนเสาร์คอยาว
อ๋อมีไดโนเสาร์คอยาวมีไข่ไดโนเสาร์ไหม
มีไก่มันเนาะคน
มันตายหรือยังไดโนเสาร์น่ะ
มันไม่ตายมันเหลืออีกเยอะเต็มไปหมด
มันยังเหลืออีกเยอะเหรอเฮ้ยแล้วมันอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่ ไดโนเสาร์ไง
อ๋อสวนไดโนเสาร์เราไปดูไดโนเสาร์กันไหม
มาดู
ไปไหม
ไม่
ตั้นจะไม่กลัวเหรอ
เดี๋ยว เด็กก็ไดโนเสาร์ที่ไปที่สองเลย
ไปที่สองอยู่ที่ไหนลูก
เดโรบอนเหมือนที่ไปไดโนเสาร์ไง
อ๋ออยู่ในโดเรมอนอ๋ออยู่ในโดเรมอน มันมีสีอะไรบ้าง
เดโรมอนมันจะมีไดโนเสาร์ด้วยนะ
จริงเหรอ
ถ้ามาเล่าไปไดโนเสาร์ดู
มันไดโนเสาร์ชื่ออะไร
มัน ไดโนเสาร์ที่เกิด คิวกับมิว
คิวกับมิว
แล้วก็ไข่สีชมพูไข่สีเข
มีไข่สีชมพูกับีไข่สีเขียว
ยว แล้วก็ไหนดูแล้วก็เราติดกัน
มันติดกัน
มันเพราะว่า ไหนว่าเป็นไข่ไดโนเสาร์จริงๆ
อ๋อเป็นไข่ไดโนเสาร์จริงๆ
มันก็กลับมาเป็นชีวิต
ก็มีชีวิต
มันก็อีก ฟักตัว
แล้วก็ฟักตัว
แล้วก็จะมีไดโนเสาร์สีชมพูตัวน้อย
มีไดโนเสาร์สีชมพูตัวน้อย
มันก็คือ
มันคือ
มันก็ให้ตัวน้อยเล็ก ตัวเล็กล่าเริง
ล่าเริงอ๋อตัวไหนไม่ล่าเริง
ลงตัวเล็ก
ตัวเล็ก
และก็ตัวใหญ่ ขยายส่วนไง
อ๋อต้องขยายส่วนด้วยเนาะ เสร็จก็ล้างมือเนาะ
ตอนนี้บ้านยังไม่สวยนะคะ เพราะว่ายังทำไม่เสร็จค่ะ แต่บรรยากาศก็ร่มรื่นดีอยู่นะคะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
เฮ้ยเร็ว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 ไล่ตูดไล่
คลิปนี้จบแค่นี้นะคะเพื่อนๆ
Look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
ฝากกดไลค์กด แชร์ กดติดตามให้ลิต้าด้วยนะคะ
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
เป็นกำลังใจให้ริต้าน่ะทำ คลิปต่อๆไปนะ คะ แล้วเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
แม่ก็รออยู่แม่ก็รอตั้นอยู่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้กลัวไก่
แม่ได้ไหม
You told me you don't really do commitment, trust me,
ตั้นจะชนะแม่แล้วนะเนี่ย โถเก่งจัง
consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
ตั้น ชนะแม่แล้วอะ โถ เร็วมะ
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan.